มันจบแล้วคนใหม่หมดสิทธิ์ที่จะไปทำงานที่อิสราเอล แล้วใครที่จะได้ไปทำงานที่อิสราเอลบ้างล่ะ ใครอยากรู้เดี๋ยวไปรับชมรายละเอียดกันในคลิป ก่อนไปรับชมคลิปการรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ ก่อนอื่นเราต้องมานิยามหรือให้ความหมายของคำว่าคนใหม่กันก่อนนะครับ จะได้ คิดตรงกันนะครับ จะได้เป็นความหมายเดียวกัน เพราะตอนนี้ความหมายคนใหม่มันเพี้ยนไปหมดแล้วนะครับ เดิมสำหรับผมนะครับ คนใหม่ก็คือคนที่สมัครรุ่นที่ 17 คนที่สมัครรุ่นที่ 13 ที่เป็นผู้หญิงนะครับ แล้วยังไม่ได้ไปเหยียบแผ่นดินอิสราเอลนะครับ ก็คือยังไม่ได้ไปทำงานที่อิสราเอล นี่คือความหมายคนใหม่ของผมตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับ แต่ช่วงหลังมันมาเกิดอุบัติเหตุนะครับ ก็คือ คำว่าอุบัติเหตุก็คือมันไม่ใช่วิธีการปกติในการจัดส่งนะครับ ในเมื่อกรมไม่สามารถจัดส่งได้ ก็เกิดกระบวนการล่ามจัดส่งเกิดขึ้นนะครับ คนใหม่ของล่ามก็คือคนที่ยังไม่เคยไปทำงานที่อิสราเอลเลย ไม่ว่าจะสมัครผ่านกรมนะครับ ผ่านโครงการ TC Thailand หรือไม่สมัครก็ตามนะครับ เขารับหมดในช่วงนั้นนะ แต่เอาเข้าจริงๆแล้วปัญหาของการจัดส่งคนใหม่ก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ ทางอิสราเอลเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไว้ใจให้ใครเข้ามาประเทศเขาเท่าไหร่นะครับ เขาก็กลัวว่าจะมีกระบวนการของความมั่นคงที่เขาอาจจะต้องสูญเสียไปนะครับ เพราะการตรวจสอบของล่าม พูดตรงๆว่ามีการตรวจสอบที่ไม่ได้ละเอียดมากพอนะครับ เท่าที่ผมทราบจำนวนไม่มากเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากที่ล่ามจะส่งไปก็จะเป็นเคสคนเก่านะครับ คนที่เคยไปทำงานที่อิสราเอลมาแล้วแล้วลี้ภัยช่วงสงครามนะครับ ก็ติดต่อไปเคสพวกนี้ไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าทางอิสราเอลเขามีข้อมูล คนเหล่านี้อยู่แล้วอยู่ในระบบเขานะครับ เขาก็อนุญาตได้ง่ายกว่า ทีนี้เดี๋ยวผมอธิบายความหมายของคนใหม่นะครับ ตามนิยามใหม่ที่จะได้เข้าใจตรงกันนะครับ ตอนนี้สิ่งที่ผมจะบอกก็คือคนใหม่คือคนที่ยังไม่เคยสมัครไปทำงานที่อิสราเอลผ่านโครงการ TC Thailand คนที่อยู่ในโครงการ TC Thailand นะครับ แล้วยังไม่ได้ไปอิสราเอลผมจะไม่เรียกว่าคนใหม่ จะได้ไม่สับสนนะครับ แล้วทำไมผมบอกว่าคนใหม่เนี่ยคือมันจบลงแล้วนะครับ ไม่สามารถไปทำงานที่อิสราเอลได้นะครับ เพราะว่ากระบวนการที่จะผ่านช่องทางพิเศษนะครับล่ามเขาปิดรับสมัครคนใหม่โดยสิ้นเชิงนะครับ เขาไม่รับแล้วนะครับ แม้กระทั่งคนเก่าที่เคยไปทำงานอิสราเอลมาแล้วนะครับ แล้วอยู่ในช่วงระยะเวลาไม่เกิน 5 ปี 3 เดือนนะครับ เขาก็ไม่รับนะครับ ช่วงนี้ผมเชื่อว่าทางอิสราเอลก็ต้องการแสดงให้รัฐบาลไทยเห็นนะครับ ว่าเขาเคารพกติกาของการทำ MOU เนาะ ตอนนี้สิ่งที่ล่ามเขารับได้ก็คือคนที่จะไป track 2นะครับ track 2คือคนที่เคยทำงานจนครบ 5 ปี 3 เดือนมาแล้วนะครับ แล้วต้องการที่จะไปทำงานที่อิสราเอลอีกครั้ง หลายคนเป็นคนที่มีฝีมือนะครับ แล้วหลายคนเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับ มีคนหนึ่งไปแล้วนะครับ ก็ยินดีกับเขาด้วยนะครับ ที่เขาได้กลับไปทำงานนะครับ แต่คนที่ยังไม่เคยไปทำงานที่อิสราเอลเนี่ยไม่มีทางได้ไปนะครับ ช่องทางมันปิดโดยสิ้นเชิงแล้วนะ ยกเว้นนะครับ ยกเว้นคือ TIC Thailand นะครับ หรือรัฐบาลไทยไม่สามารถจัดส่งได้ตามวิธีปกติ อันนั้นในอนาคตเขาอาจจะกลับมารับอีกครั้ง เป็นเรื่องของอนาคตนะ แต่สภาพตอนนี้นะครับ ทิศทางตอนนี้ TIC Thailand นะครับ ใกล้จะเปิด แล้วก็ใกล้จะจัดส่งแบบเป็นทางการนะครับ แล้วคนเหล่านี้จะได้ไปเมื่อไหร่นะครับ ก็ต้องรอให้ทางรุ่นที่ 17 ไปหมดก่อนนะ หรือแม้กระทั่งรุ่นที่ 13 ที่เป็นผู้หญิงนะครับ ไปหมดก่อน หรือเขายกเลิกบัญชีนะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายยกเลิกบัญชีในคลิปต่อไปนะ คลิปนี้ขอพูดแค่นี้ก่อน พูดง่ายๆคือคุณต้องรอให้เขาประกาศรับสมัครรุ่นใหม่นะครับ ถ้าเป็นรุ่นที่ถูกต้องตอนนี้ก็คือรุ่นที่ 18 นะครับ ที่จะรอเปิดในอนาคต แล้วใครที่จะมีโอกาสได้ไปทำงานที่อิสราเอลบ้างนะครับ ผมขอเรียงลำดับตามนี้นะ อันนี้เป็นตามความคิดผมนะครับ จริงไม่จริงว่ากันอีกที คนแรกที่จะมีโอกาสได้บินนะครับ เป็นลำดับแรกก็คือคนรอบินนะครับ คนรอบินก็คือคนที่ได้ไฟบินกันแล้ว แต่โดนยกเลิกจากเหตุความไม่สงบเมื่อวันที่ 7 ตุลานะครับ ทุกคนที่เป็นคนรอบินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นที่ 17 หรือรุ่นที่ 13 หากมีการจัดส่งคุณจะได้บินไปเป็นคนแรกๆนะครับ ถามว่าคนรอบินเหลือเยอะไหมนะครับ ก็เยอะพอสมควรนะครับ แต่หลายท่านก็สละสิทธิ์ไปแล้วนะครับ หลายท่านก็ไม่ไปแล้วลำดับต่อมานะครับ ที่จะมีโอกาสได้ไปก็คือคนที่ผ่านการสัมภาษณ์ คนผ่านการสัมภาษณ์นะครับ ก็จะไม่ค่อยถูกพูดถึงนะครับ จริงๆแล้วบางคนก็เดือดร้อนนะครับ เพราะว่าพอผ่านการสัมภาษณ์ด้วยความเชื่อมั่นในระบบตอนนั้นนะครับ ถ้าผ่านการสัมภาษณ์ผ่านการตรวจโรคก็คือโอกาสได้ไปเนี่ยมันเกิน 90% นะครับ หลายท่านก็อยากไปอยู่กับครอบครัวก็ตัดสินใจลาออกเลยครับ ปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์ก่อน แล้วก็ไฟบินเขาก็ยังไม่ได้นะครับ ก็คือเจ้าหน้าที่ยังไม่ประกาศรอบบินเลยนะครับ ก็ทั้งรุ่นที่ 17 แล้วก็รุ่นที่ 13 เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะได้บินในลำดับต่อคนรอบินเนาะ ลำดับที่ 3 ที่น่าจะได้ไปนะครับ ก็คือคนที่รอสัมภาษณ์รุ่นที่ 17 แล้วก็รุ่นที่ 13 นะ นั่นคือคนที่อยู่คิวต้นๆที่รอสัมภาษณ์นะครับ ถ้าคุณจำได้เจ้าหน้าที่ TC Thailand จะประกาศว่าใครจะเข้าสัมภาษณ์บ้างนะครับ มันจะมีคนรอสัมภาษณ์อยู่ที่เขาประกาศวันสัมภาษณ์ออกมาแล้ว แล้วเขายกเลิกนะครับ ในที่นี้เดี๋ยวผมขอรวมทั้งคนรอสัมภาษณ์ที่ ตอนนั้นเขากำหนดวันมาแล้วเนาะกับคนที่รอไปตามคิวแล้วกันนะครับ จนถึงคนที่ 30,000 นะครับ คนพวกนี้ก็จะถูกเรียกสัมภาษณ์แล้วก็ถูกเรียกบินไปทำงานตามลำดับตามคิวกันนะครับ แล้วก็ลำดับ 4 นะครับที่จะมีโอกาสได้ไปทำงานที่อิสราเอลก็คือคนเก่าที่เคยไปทำงานอิสราเอลมาแล้ว ซึ่งกระบวนการตรงนี้ผมก็ยังสงสัยอยู่นะว่าใครจะเป็นผู้รับผิดชอบระหว่าง TEC Thailand หรือบริษัทจัดหางานเอกชนที่ผ่าน ล่ามนะครับ เป็นผู้ดำเนินการแทนบริษัทจัดหางานเอกชน ซึ่งส่วนตัวผมนะผมมองว่า กลุ่มคนที่ 4 นะครับ คนเก่าที่เคยไปทำงานอิสราเอลมาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะครบสัญญาหรือไม่ครบสัญญาก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็น track 1 track 2นะครับ ผมว่าน่าจะผ่านกระบวนการของบริษัทจัดหางานอิสราเอลนะครับ แต่ก็ไม่แน่นั่นแหละ เดี๋ยวต้องดูว่าทาง TEC Thailand จะรับภาระตรงนี้ในการจัดคน ส่งไปทำงานไหม แต่คนที่เป็นรุ่นที่ 16 15 นะครับ ผมมองว่ายังไงก็น่าจะต้องผ่านตัวบริษัทจัดหางานเอกชนของอิสราเอลนะครับ อันนี้ก็จะเป็น 4 กลุ่มนะครับที่ผมแบ่งลำดับมานะครับว่า คนที่มีโอกาสได้ไปทำงานที่อิสราเอลเนี่ยจะเป็นใครบ้างนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพูดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะพูดในประเด็นที่หลายท่านอาจจะสงสัยและต้องการสอบถามนะครับ เช่นประเด็นเรื่องอายุเกินนะครับ ประเด็นเรื่องผลตรวจโรคที่มันเกิน 3 เดือนมาตั้งนานแล้ว แล้วก็ประเด็นเรื่องของบัญชีนะครับ ที่เขาขึ้นไว้แค่ 2 ปี ผมจะมาวิเคราะห์ละกัน ผมคงไปตัดสินใจแทนเจ้าหน้าที่ไม่ได้นะ ก็คือจะคิดตามแนวความคิดของผม ถูกผิดยังไงก็ต้องรอเจ้าหน้าที่ประกาศอีกทีแหละ เรื่องทั้งหมดพวกนี้เดี๋ยวผมจะพูดในคลิปต่อไปนะครับ ใครสนใจเดี๋ยวรอติดตามแล้วกัน ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมา วันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ